ครับก็มาติดตามกันต่อในเรื่องของการหากินของช้างป่าทองผาภูมิ สำหรับช้างป่าสิ่งที่ต้องการก็มี เพียง3สิ่งด้วยกัน คือสิ่งที่1ก็คือเรื่องของอาหาร อาหารซึ่งประกอบไปด้วย พืชพันธุ์ธัญญาหารหลายๆประเภทหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นหญ้าก็ดีไผ่ก็ดีเถาวัลย์ก็ดี หรือเป็นอาหารที่ได้จาก การปลูกของราษฎร ไม่ว่าจะเป็นสับปะรด มันสำปะหลังมะพร้าว หรือว่าข้าวโพดต่างๆอ้อยนะ อันนี้ก็คือเรื่องของอาหาร ประการที่2ก็คือเรื่องของ แหล่งน้ำ เพื่อที่จะใช้ในการดื่มกินในแต่ละวัน รวมทั้งการอาบน้ำชำระร่างกายของช้างป่า ประการที่3ก็คือเรื่องของที่อยู่ สำหรับที่อยู่ของช้างป่า ช้างป่าจะเป็นสัตว์ที่ เดินทั้งวันเดินได้ทั้งวัน กินทั้งวัน โดยไม่มีระยะเวลาที่แน่นอน ในแต่ละวัน บางครั้งในขณะที่ กลุ่มหนึ่งกินอาหารแต่บางตัวก็อาจจะนอนหลับ ถ้าอยู่ในเขตที่ปลอดภัยก็จะทิ้งตัวลงนอน แต่ถ้าอยู่ในเขตไม่ปลอดภัยก็จะใช้วิธีการยืนหลับ สำหรับการยืนหลับ ก็จะเกิดขึ้นในช้างที่มีอายุมากช้างแก่ซึ่งไม่สามารถที่จะนอนได้ เพราะว่าถ้านอนลงไปบางครั้ง อาจจะลุกขึ้นมาอีกไม่ได้ดังนั้นช้างที่ มีอายุมากนะ ฟันฟางก็ไม่ดีการกินอาหารก็ไม่ค่อยย่อย ดังนั้นช้างพวกนั้นจะใช้วิธีการยืนหลับ ถ้าล้มเมื่อไหร่ก็หมายถึงว่าไม่มีโอกาสจะลุกขึ้นมาได้อีกนะ อันนี้คือลักษณะของช้างป่า ช้างก็จะเดินกันทั้งวันกินกันทั้งวันตัวไหนอยากนอนก็นอน พอตื่นมาก็เดินกันต่อ ตัวไหนกินก็กินกินอิ่มก็นอน ดังนั้นเวลาไม่มีเวลาตายตัวไม่มีเวลาที่แน่นอนว่า ช้างป่าจะนอนช่วงกี่โมงถึงกี่โมงตื่นกี่โมงถึงกี่โมง หรือว่าจะหากินช่วงไหนอันนี้เป็นเวลาที่ ไม่ตายตัวมันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม ภูมิอากาศ แล้วก็องค์ประกอบอื่นๆ เพราะว่า ถ้าแดดร้อนจัดๆช้างก็จะหลบเข้าไปอยู่ตามหลุมทุมพุ่มไม้ใต้กอไผ่ใต้ต้นไม้ รอให้ แดดเย็นลงมาสักนิดหนึ่งจึงค่อยพาโขลงออกเดิน จริงๆแล้วช้างป่าชอบอยู่ในที่โล่งมากกว่าในที่ที่ทึบ เพราะว่าการเดินในที่โล่งจะใช้พลังงานน้อย มันก็ทำให้กินอาหารไม่มากนักแต่ถึงกินไม่มากก็ ตัวหนึ่งก็จะต้องใช้ปริมาณอาหารที่มากพอสมควรอันนี้คือการตื่นตกใจของช้างป่า สำหรับช้างป่าเวลาตกใจหรือตื่นกลัวเนี่ย ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งวิ่งก็ทุกตัวจะวิ่งตามหมด โดยไม่ได้รู้ว่าที่วิ่งมานะเพราะอะไร แต่พอวิ่งมาได้ระยะหนึ่งก็จะตั้งหลักแล้วก็ย้อนกลับไปดูใหม่ ว่าสิ่งที่ตัวเองวิ่งหนีมามันคืออะไร นี่คือลักษณะ หรือจะเรียกอย่างว่าการตีกลับของช้างป่าซึ่งเป็นจุดที่อันตรายมากเพราะว่าในขณะที่เขาตีกลับเนี่ยเขาจะวิ่งแบบไม่คิดชีวิต ไม่ว่าอะไรจะขวางหน้าเขาก็จะชนจะเหยียบไปหมด ถึงมีอะไรขวางหน้าเขาก็ไม่ได้สนใจเขาก็จะชนไปหมดดังนั้นก็เป็นสิ่งที่อันตรายสำหรับการตีกลับของช้างป่า หลังจากที่ตั้งตัวได้ก็จะย้อนกลับมาดู ว่าสิ่งที่วิ่งหนีมาเมื่อสักครู่มันคืออะไร แต่เมื่อไม่มีอะไร ก็หากินตามปกติอันนี้คือลักษณะหนึ่งของสัตว์ป่า ไม่ว่าจะเป็นช้างก็ดีหรือหมีเสือ หรือว่าเก้งกวางต่างๆก็จะมีลักษณะคล้ายๆกัน คือลักษณะที่ตกใจแล้วก็วิ่งไว้ก่อน วิ่งไว้สักระยะหนึ่งแล้วจึงย้อนกลับมาดูใหม่ว่าสิ่งที่วิ่งหนีมาเมื่อสักครู่มันคืออะไร นี่ก็คือลักษณะของ สัตว์ป่า การที่เราจะเข้าไปแก้ไขปัญหาหรือจะเข้าไปเลี้ยงหรือจะไปดู สัตว์ป่าไม่ว่าจะเป็น ชนิดใดก็ดีไม่ว่าจะเป็นนกยูงเป็นหมูป่าเป็นเสือโคร่งหรือเป็นสัตว์ป่าชนิดอื่นๆเราจะต้องทำความเข้าใจ ลักษณะนิสัยต่างๆการกินการนอนการเดินการอยู่ต่างๆให้ถ่องแท้เพื่อ สัตว์ทุกชนิดเนี่ยมันเป็นอันตรายด้วยกันทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กหรือสัตว์ใหญ่ต่างก็ล้วนแต่มีอันตราย ดังนั้นเพื่อป้องกันปัญหาป้องกันอันตราย เราก็มีความจำเป็นที่จะต้องศึกษา พฤติกรรม ของสัตว์ชนิดต่างๆ ที่เรา คิดว่าเราจะใกล้ชิด เพื่อให้เข้าใจให้ถ่องแท้ นี่ก็คือเจ้างาทองจากโขลงซึ่งเดินเข้ามาอยู่ในระยะที่ เขาเองเป็นผู้กำหนดนะครับ เพราะว่าเราจอดรถอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆเพื่อดูเขาเป็นผู้กำหนดเองว่าเขาจะเข้ามาใกล้มากน้อยแค่ไหน เขาเข้ามายืนณจุดนี้ก็ เป็นเวลาประมาณเกือบ ชั่วโมง ซึ่งผมเข้ามาตั้งแต่เที่ยง เข้ามาอยู่ณจุดตรงนี้เขาก็มายืนอยู่ข้างๆนาน แล้วก็ไม่ได้เข้ามาใกล้มากไปกว่านี้ เพราะว่าการที่เข้ามาใกล้มากกว่านี้ มันก็เราก็ต้องกะคำนวณระยะ ของความปลอดภัย ว่าถ้ามากกว่าใกล้มากกว่า10
ไปไหนไม่ต้องไป
เมตรก็เป็นระยะที่เขาจะชาร์จได้ดังนั้นก็ไม่ปลอดภัย
เพื่อนนอนก่อน
ต้องหลบต้องหนี เขาเองก็เช่นกัน เขาก็จะอยู่ในระยะที่ ปลอดภัย อันนี้คือยืนอยู่หลังรถนะครับ เดินอ้อมไปอ้อมมา สำหรับช้างใหญ่ๆจริงๆก็เป็นสัตว์ที่ไม่ได้น่ากลัวนักแต่น่ากลัวก็คือในเจ้าตัวเล็กเนี่ย เจ้าช้างน้อยเพราะว่า ด้วยนิสัยความซุกซน ความอยากรู้อยากเห็นบางทีจะเข้ามาใกล้ โดยไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายแต่ว่าด้วยพละกำลังที่มันมาก มันก็อาจจะทำให้บาดเจ็บล้มตายได้ สำหรับผู้ที่เข้าไปดู อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ดังนั้นเมื่อพบก็ ต้องไม่ทำให้ ช้างตกใจ ไม่กลั่นแกล้งไม่หลอกล่อไม่ตะโกนหรือไล่ อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าการทำอย่างนั้นมันจะเป็นตัวกระตุ้น ทำให้ช้างเกิดความ ตกใจ แล้วสิ่งที่ตามมาเราคาดไม่ได้ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่ อยากจะฝาก ท่านผู้ชมไว้ว่า อันนี้เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่เรา สั่งสมมาจากประสบการณ์ที่เราได้ติดตามมาเป็นระยะเวลานาน นอกจากนั้นก็นำมาดูกันเพื่อความ เพลิดเพลินความบันเทิง ก็ไม่ได้มีวัตถุประสงค์อะไรมากไปกว่านี้แต่สำหรับทีมงานของเราจำเป็นจะต้องศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจ เป็นอย่างดีเพราะว่าเราจะมีความจำเป็นที่จะต้อง ดำเนินการในการแก้ปัญหาในวันข้างหน้า สิ่งที่จะต้องทำก็ มีเรื่องของการสร้างแหล่งอาหาร สร้างแหล่งน้ำ ทีนี้ จุด พื้นที่ที่เราจะใช้ไอ้ตรงนี้มันก็ต้อง พูดคุยกันในระดับ ที่สูงขึ้นไป ว่าเราจะใช้พื้นที่ส่วนไหนของ อุทยานสำหรับเจ้าตัว ยืนหันข้างอยู่นี่คือเจ้าแฮปปี้ เจ้าแฮปปี้นี่ก็จะมีตำหนิของหูขวา รอยพับบนใบหูด้านบนทั้งสองข้างจะเสมอซึ่งจะเว้าไม่แตกต่างจากช้างตัวอื่น และนิสัยก็ชอบเข้า มาใกล้รถ เจอคนถ้าเดินเข้าไปนี่โดนวิ่งไล่กวดทันที อันนี้คือลักษณะนิสัยส่วนตัว ของเจ้าแฮปปี้กับเจ้าช้างน้อยจอมโวยวาย เจ้าช้างน้อยตอนนี้ก็เดินมาอยู่หลังรถแล้ว เจ้าแฮปปี้ก็อยู่ข้างหน้า